เริ่มจาก สว่านนะครับ สว่านมือนะครับ สว่านที่ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่เลยนะครับ สว่านตัวนี้เป็นสว่านใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนาะ เดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ สองช่องนี้เป็นไฟ เอ ซี นะ ผมก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบไฟเข้าไป ผมก็จะเสียบไฟเข้าไปนะครับ นะครับ ตัวนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับหัวไร่ปลายนา Channel เกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้นะครับ วันนี้ผมจะติดตั้งชุดโซล่าเซลล์นะครับ ก็จะเป็นชุดเล็กๆนะครับ อยู่งบประมาณสัก สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งได้เลยครับ นะครับ เรามีงบเท่านี้ในการเลือกซื้อแผงนะครับ เราควรจะเลือกซื้อแบตเตอรี่กี่แอมป์ดีนะครับ ในการชาร์จนะครับ ในการใช้งานครั้งนี้นะ ผมมีเงินอยู่พันห้านะครับ ผมสามารถเลือกซื้อแผงในราคาพันห้า ผมก็ไปดูในตลาดนะ ไปดูใน Shopee Lazada ได้ครับว่า เรามีงบพันห้าเนี่ย เราจะควรจะเลือกซื้อแผงกี่แอมป์นะครับ กี่วัตต์เนาะ สมมติว่าผมได้แผงมานะครับ หนึ่งแผงนะครับ หนึ่งแผง หนึ่งแผง อืม เขาจะเขียนบอกเลยนะครับว่า ผมจะได้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เขาจะบอกจำนวนโวลต์นะครับ โวลต์มาประมาณ ยี่สิบจุดห้า โวลต์นะครับ อ่า ใน ในแผงเนี่ยด้านหลังเขาจะบอกประมาณนี้นะครับ ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ดูแค่นี้ก่อน แค่นี้หลักการง่ายๆของการดูว่า อ้าว และแผง หนึ่งร้อยสิบ วัตต์เนี่ย มันจะชาร์จลง ชาร์จลงแบตเตอรี่ได้กี่แอมป์นะครับ ก็หลักการง่ายๆก็คือ เอาโวลต์หารวัตต์นะครับ โวลต์หารวัตต์นะ ก็คือเอาร้อย สิบตั้งหารด้วย ยี่สิบจุดห้า นะครับ ผมก็ได้ประมาณ ห้าจุดสาม แอมป์เนาะ เขียนไปเลย ห้าจุดสาม แอมป์ นี่หมายความว่า แผง หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบ โวลต์เนี่ย ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันจะผลิตพลังงานสำหรับแดดดีเนาะ ได้ ห้าจุดสาม แอมแปร์นะครับ ห้าจุดสาม แอมแปร์ต่อชั่วโมง ก็หมายความว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย พลังงานไฟไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย มันจะผลิตไฟให้เรา หนึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อ ห้าจุดสาม แอมแปร์ ในหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันคิดเฉลี่ยคือในหนึ่งวันสามารถผลิตไฟได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ เราก็ คูณนะครับ คูณด้วย ห้า ชั่วโมงเนาะ อ่า ห้า ชั่วโมงนะครับ ห้า ชั่วโมงนี้นะครับ แล้วก็คูณเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ประมาณ ยี่สิบหก แอมป์นะครับ ยี่สิบหก แอมป์ อ่ะประมาณนี้ ยี่สิบหก แอมป์ นั่นก็หมายความว่านะครับแผงหนึ่งร้อยสิบวัตต์นะครับผลิตไฟฟ้าให้เราต่อวันก็คือประมาณยี่สิบหกแอมป์ ยี่สิบหก แอมป์นะอันนี้เราควรเลือกซื้อแบตเตอรี่กี่แอมป์ดีนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ย ซื้อมากมากกว่าแอมป์ที่เราได้ตรงเนี้ยนะครับไม่ผิดนะครับไม่ผิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราซื้อ น้อยกว่าแผงที่ผลิตได้เนี่ย มันจะมีปัญหาทำให้แบตเตอรี่บวมทันทีนะครับก็คือแบตเตอรี่ที่เราควรเลือกซื้อก็คือตั้งแต่ตั้งแต่เท่าไหร่ดี ตั้งแต่ อ่ะยี่สิบหก ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบหกแอมป์ไปเรื่อยๆเนาะ มากขึ้นไปเรื่อยนะครับยี่สิบหกแอมป์มากขึ้นไปเรื่อยนะครับไม่ผิดนะครับแต่ในท้องตลาดเขาก็จะมีประมาณยี่สิบห้าแอมป์นะครับยี่สิบห้าแอมป์ มีเท่าไหร่ล่ะมีห้าสิบแอมป์อย่างเงี้ยนะครับมีเจ็ดสิบห้าแอมป์อย่างเงี้ยหรือว่ามีร้อยแอมป์นะครับในที่นี้นะครับผมก็จะเลือกซื้อแบตเตอรี่นะครับ อ่าแบต ห้าสิบแอมป์ ห้าสิบแอมป์นะ อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า บางทีเราไม่ได้ใช้ไฟเนาะแผงมันก็ยังชาร์จแบตเตอรี่ให้เราไปตลอดนะเราไม่ได้คิดว่าเราจะใช้ไฟหมดเพราะว่าเราอยู่ที่สวนเนาะ ที่สวนบางทีเราใช้ไฟไม่หมดนะครับมันก็ จะยังชาร์จไปเรื่อยให้เรานะอาจจะเป็น อาจจะยี่สิบหกต่อวันอาจจะเป็น สามสิบสี่สิบ แอมป์ก็ได้เนาะหลักการผมก็จะมีประมาณนี้ในการเลือกซื้อแผงกับแบตเตอรี่นะครับโอเคเราไปดูวิธีการติดตั้งได้เลย ตัวนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับขนาดหนึ่งร้อยสิบวัตต์นะครับ เป็นแผงโมโนเนาะ เป็นแผงโมโน คุณสมบัติของแผงโมโนก็คือเวลาล่มนะครับมีเมฆมีอะไรเงี้ยมันก็จะทำงานปกตินะครับ มาดูสเปคนะครับสเปคมันก็คือ maximum power นะครับหนึ่งร้อยสิบวัตต์นะครับแล้วก็ maximum power current นะครับ ห้าจุดสามห้า แอมแปร์ก็หมายความว่า ชาร์จ ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับอยู่ประมาณ ห้าจุดสามห้า แอมแปร์นะครับหนึ่งวัน หนึ่งวันก็จะ สามารถชาร์จพลังงาน แสงประมาณตีไปสักห้าชั่วโมงได้ครับก็เอาห้าคูณ ห้าจุดสามห้า แอมแปร์ นะครับก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แอมป์เนาะที่สามารถบรรจุใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ ส่วนการติดตั้งผมก็จะติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ ก็ปกติมันจะมีชุดอุปกรณ์ของมันอยู่แล้วแหละนะครับ แต่เราจะติดตั้งแบบบ้านๆเนาะบ้านก็ใช้เป็น พี วี ซี นะครับสี่หุ่น เนี่ยเป็น พี วี ซี สี่หุ่นนะครับแล้ว ใครมีน็อตก็สามารถสว่านเจาะได้นะครับผมใช้ลวดขันเอาเนาะ แล้วก็ พี วี ซี นี่มันจะดีกว่าไม้ก็คือว่ามันจะไม่ผุเนาะ ทนแดดทนฝนทนลมได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม้เนี่ยมันก็จะโอกาสข้างหน้ามันก็จะมีความผุนะครับผมใช้ พี วี ซี เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งข้างบนนะครับไปดูกันเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ กับการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์หนึ่งร้อยสิบวัตต์บนหลังคานะครับ โครงก็จะเป็น พี วี ซี นะครับเพื่อได้ความคงทนถาวรหน่อยนะครับ ใครที่ไม่มี พวกรางเหล็กหรือวางรางอลูมิเนียมเนาะ คือที่จริงชุดมันอ่ะมันจะมีครบเซตเลยแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะครับผมก็จะใช้ พี วี ซี แทนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น พี วี ซี สี่หุ่นนะครับสี่หุ่นแล้วก็มาเจาะน็อตน็อต ใส่หลังคานะครับ แล้วก็เพื่อยึดติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เนาะ ส่วนข้างล่างลมมันก็จะ ลมมันก็จะผ่านออกได้ครับมันก็จะมีช่องว่างอยู่อย่างนี้เนาะ โอเคนะครับสำหรับการติดตั้งแผงก็ เสร็จขั้นตอนนะครับเราไปดูการ ติดตั้งชุด control นะครับ เอาละครับผมก็จะมาต่อนะครับแผงโซล่าเซลล์นะครับ มา charger มาแบตเตอรี่แล้วก็ออกไฟเนาะ อย่างที่รู้ๆกันว่าการต่อแผงโซล่าเซลล์ถ้าคนที่ไม่มีความรู้เลยนะครับ ก็จะยากนะครับแต่ถ้าคนที่พอมีความรู้การต่อไฟเสียบไฟได้นะครับก็มันไม่ยากอะไรนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่หลักๆอยู่อยู่สามส่วนนะครับ ก็คือมีแผงนะครับ charger นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สามส่วนหลักๆเลยจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนแผงก็จะมีข้อข้อบวกข้อลบนะครับบวกลบนะครับ อ่าบวกลบนะครับแล้วก็ โยงมาต่อกับ charger ก่อนนะครับ นี่เลย เนี่ยโยงมาต่อ charger ก่อนนะครับ พอต่อ charger เสร็จนะครับแล้วก็ลงแบตเตอรี่นะครับ ก็บวกลบเหมือนกันเลยนะครับมันก็จะมี ตำแหน่งให้เราใส่บวกใส่ลบนะครับส่วนใน charger นะครับมันก็จะมีอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับมันก็จะมีต่อออกไป ที่หลอดไฟนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นไฟสิบสองโวลต์เนาะ ไฟสิบสองโวลต์นะครับก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ต้องเพิ่มอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อจะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นี่เลยนะครับผมจะเพิ่มตัวนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะหรือเรียกว่าไฟบ้านหรือว่าเรียกว่าไฟ เอ ซี ก็ได้นะครับ เอ ซี ตัวนี้ต่อเป็นไฟ ดี ซี เนาะ ดี ซี ก็คือไฟสิบสองโวลต์นะครับ อ่าณที่นี้นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าไม่มีชุดนี้นะครับมันจะออกเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับแต่ว่าถ้าเราเพิ่มชุดอินเวอร์เตอร์เข้าไปนะครับ มันก็จะออกเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะง่ายๆส่วนอินเวอร์เตอร์ตอนไหนนะครับต่อตรงไหนก็ต่อตรงนี้เลยนะครับนี่ นี่เลยนะครับก็แค่นี้ มันก็จะออกเป็น เป็นไฟ อ่าเป็นไฟ อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้นะครับ คือหลักการง่ายๆในการต่อก็จะประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ชุดนี้นะครับผมก็จะ ใช้แผง หนึ่งร้อยสิบวัตต์นะครับ ตัว charger นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ผมใช้ ตอนนี้ห้าสิบแอมป์เนาะ ห้าสิบแอมป์นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ผมใช้พันวัตต์นะครับ แล้วก็ ดี ซี เอาไว้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ ไว้ชาร์จแบตชาร์จอะไร แล้วก็ตัวเนี้ยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยเอาไว้ใช้กับเครื่องเจียร์สว่านอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ชุดการต่อแผงโซล่าเซลล์ง่ายๆ หลักการก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการต่อก็ไม่ยุ่งยากอะไร เพราะว่า ในแผงเขาก็จะเขียนว่าขั้วบวกขั้วลบให้นะครับ สังเกตง่ายๆ ส่วน charger นะครับเขาก็จะมี นะครับ ช่องต่อก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีช่องต่อว่าบวก เป็นแผงนะครับ มันจะเป็นรูปแผงเลยเนาะเป็นใส่บวกใส่ลบ รูปแบตเตอรี่ใส่บวกใส่ลบนะครับ แล้วรูปไฟ สิบสอง โวลต์ใส่บวกใส่ลบ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ มันก็มีบวกกี่ลบก็คือพวกนี้เราห้ามเราห้ามไปสลับขั้วครับ มันมีมันมีตำแหน่งนะครับ จุดสังเกตให้เราได้เห็นอยู่นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ต่อออกจากแบตเตอรี่ไปตรงนี้นะครับ จะพ่วงตรงนี้ก็ได้เนาะ เพื่อจะเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เพื่อจะออกไฟ สิบสอง โวลต์ไอ้สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นไฟบ้านเนาะ ก็คือชุดนี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะพวก สว่านนะครับ สว่าน สว่านเจียนะครับ หรือว่าเป็นพวก อะไรอะที่ไฟไม่เยอะนะครับ ไฟไม่เยอะเพราะว่ามันใช้แบตเตอรี่แค่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ เอาละครับมาดูระบบการต่อแผงโซล่าเซลล์นะครับ ว่าแต่ละอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวนี้คือสายแผงนะครับ สายแผงที่อยู่ด้านบนหลังคาเนาะผมก็จะลากมานะครับ ลากมา จะเข้าตรงนี้นะครับ เป็นแผงนะครับ แล้วก็ เป็นแผงนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เบรกเกอร์ไว้นะครับ เบรกเบรกเกอร์หนึ่งตัวนะครับ เพื่อเวลาเรา มีปัญหาเกี่ยวกับแผงเราจะได้ตัดไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ซ่อมแซมบำรุงได้เนาะ เมื่อเข้าแผงเสร็จนะครับ ไฟขั้วบวกขั้วลบเนาะ มันก็จะเข้าขั้วนี้เลยเห็นไหมเอ่ย นะครับ นี่คือแผงนะครับ แผงนะครับ แล้วก็มันก็จะเขียนว่าขั้วบวกกับขั้วลบเห็นไหมเอ่ยนะครับ นี่เลยมันก็จะเข้าตรงนี้นะครับ เมื่อไฟจากแผงเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่า แผงนะครับเขาทำการชาร์จลงแบตเตอรี่เนาะตัวนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ไฟจากแผงนะครับเข้า charger แล้วนะครับ ทีนี้ ไฟก็จะออกจาก charger นะครับ จะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่เป็นขั้วบวกขั้วลบมาต่อต่อง่ายนะครับ ต่อง่ายแล้วก็จะเข้า เข้าตัวเบรกเกอร์นะครับ ผมก็จะ ไว้เผื่อเวลาผมเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือทำอะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนาะ ผมก็จะสับตัววิกตัวนี้เนาะลงได้นะครับ มันก็จะต่อลงพ่วงลงแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น ขั้วบวกนะครับขั้วลบอย่างนี้เลยนะ ใส่ตามขั้วเขาเลยนะครับขั้วบวกก็จะเป็นสีแดงเนาะขั้วลบก็จะเป็นสีดำนะครับ เมื่อไฟอยู่ในแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะมีจุดจุดต่อตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งก็คือ ผมต้องการใช้ไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือไฟบ้านนะครับ หรือว่า เอ ซี นะครับ เอ ซี ผมก็จะ เชื่อมต่อตรงนี้นะครับ เพื่อมาเข้าขั้วตรงนี้เนาะบวกลบนะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นตัวแปลงไฟนะครับ จาก ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือไฟบ้านปกติเนาะ เมื่อเมื่อไฟมันแปลงเป็นไฟบ้านเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะมา ตัวนี้ผมเพิ่มเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ก็คือเบรกเกอร์ในการ สตาร์ทตรงนี้แหละครับ ในการเปิดปิดตรงนี้แหละ ปกติมันอยู่ด้านหลังอย่างนี้เนาะ ผมก็จะเชื่อมต่อไฟตรงนี้นะครับ เพื่อมาเปิดปิดตรงนี้จะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ส่วนปลั๊กนะครับ ผมก็จะมีปลั๊กสำหรับ เอ ซี นะครับ แล้วก็ ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็คือไฟ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ เอ ซี คือไฟฟ้าสลับก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟบ้านปกตินะครับ เวลาผมจะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผมก็เปิดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าทำงานแล้วนะครับ วิ่งเข้า สิบสาม แอมป์นะครับ ผมก็สามารถ เสียบไฟสองไฟนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ผมไม่ได้ใช้ไฟ ผมก็แค่ตัวนี้ลงนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้งานเพื่อลดการทำงานของอินเวอร์เตอร์ของเราเนาะ ถ้าเราใช้งานเราถึงจะเปิด ไม่ใช้ก็ต้องปิดไว้นะครับ เพื่อลดความร้อนของมันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองมาดูการทดสอบใช้งานกันนะครับ ว่าการใช้งานนะครับ แต่ละอย่างจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับ ตัวนี้เป็นสว่านใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนาะ เดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ สองช่องนี้เป็นไฟ เอ ซี นะ ผมก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบไฟครับ เสียบไฟเข้าไปนะครับ นะครับ ตัวนี้สว่านที่ใช้ไฟบ้านนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเนาะที่มาเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนาะ ผมก็จะเสียบตรงนี้นะครับ แล้วเป็นพัดลมนะครับ โอเคเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจระบบโซล่าเซลล์นะครับ ก็สามารถ ประกอบแบบผมก็ได้ครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆง่ายๆเลย ก็สามารถดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับว่าในงบที่ผมทำแบบนี้นะครับ มันใช้งบเท่าไหร่ในการติดตั้งเนาะ ก็คือเอาตัวหลักๆก่อนนะ ตัวนี้นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ผมซื้อ ตัวเฉพาะกล่องนะครับ ผมซื้อมาชุดละ สามสิบ บาทนะครับ สามสิบ บาท ตัวนี้ ตัวเบรกเกอร์ตัวดำนี้นะ ไม่ใช่กล่องนะ ตัวนี้ผมซื้อมา แปดสิบห้า บาทนะครับ ผมก็จะใช้สามตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนกล่องครอบผมก็จะใช้สามกล่องเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ เฉพาะโคมตัวนี้นะครับ โคมตัวนี้เนาะ ผมซื้อมา สี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาตัวละ สามสิบ บาทนะครับ ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมใช้ชุดครอบหน้ากากนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กสามอันเนาะ แล้วก็แป้นรองเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา รู้สึกว่าจะร้อยสามสิบบาทนะครับ แป้นนะสองอันนะครับ มันมีแป้นเล็กเนาะผมก็จะใช้แป้นเล็กสองอัน แต่ใครที่มีแป้นใหญ่ก็ใช้แป้นใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็ ชุด control นะครับ control charger เนาะตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ Shopee ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ น่าจะรวมส่งแล้วประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วเนาะ ตอนนั้นผมซื้อมา พันห้าร้อย นะครับ ตัว อินเวอร์เตอร์แปลงไฟจากไฟ สิบสอง โวลต์เป็น ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ เขาเขียนว่า สามพัน วัตต์ผมก็ไม่แน่ใจเนาะไม่เคยวัด แต่ก็ใช้งานได้ใช้หินเจียใช้สว่านได้นะครับ แล้วก็ มาดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็นแบต สี่สิบห้า แอมป์นะครับ พอดี งบมีประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย นะครับ ผมซื้อมารู้สึกจะพันห้าร้อยเกือบพันหกร้อยบาทนะครับ ประมาณนั้น สี่สิบห้า แอมป์เนาะแบตใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ประมาณตีไปสักพันหกร้อยละกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับ แผงโซล่าเซลล์เนี่ย ผมซื้อมาที่ราคาพันห้าร้อยบวกค่าส่งไปก็ประมาณพันเจ็ดร้อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนั้นเนาะส่วนสายไฟเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ใช้ไฟสาย ผมก็ใช้สายไฟเก่านะครับ ถ้าซื้อก็คงเมตรละสิบบาทประมาณนั้นนะครับ ก็รวมๆไปเสร็จแล้วนะครับ ชุดโซล่าเซลล์นะครับ ชุดนี้ก็รวมๆแล้วนะครับ ชุดโซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าไม่รวมชุดอินเวอร์เตอร์ก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าเนาะเพราะว่าผมเอาอินเวอร์เตอร์เข้าเพื่อจะใช้ไฟบ้านนะครับ ส่วนใครที่ไม่ต้องใช้ไฟบ้านแต่ใช้ไฟแค่ สิบสอง โวลต์หลอดไฟ สิบสอง โวลต์ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ สามพัน กว่านะตัวนี้ชุดนี้นะครับ รวมไฟบ้านใช้ไฟบ้านอะไรเรียบร้อยคือ ราคา สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย ประมาณนี้นะครับ ราคาประมาณนี้เนาะโอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ใช้ในหัวไร่ปลายนาฟาร์มนะครับ ระบบไฟฟ้าเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ใครที่ดูแล้วก็สามารถนำไปติดตั้งไปสั่งซื้อนะครับ มาประกอบแบบนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าประกอบไม่ยากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ